อ่าฮะ ดูแล้วช่างทำงานดีไหมครับ
ดูแล ดีดีช่าง
<laughs>
ใส่ใจใส่ใจดีครับ
ใส่ใจ
ใส่ใจ
ไม่ต้องคอยมากำกับอะไรมากใช่ไหมครับ
ไม่ผมไม่ได้มากำกับไม่ได้จู้จี้เลย
เออครับ
ไม่เคยมา
ดูตอนจบงาน
ไม่เคยมาติเลยนะ
ไม่เคยติเลย
ครับ
ว่าไอ้นั่นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่เคยมาติแล้วแต่ช่าง
อ่า แล้วแต่ช่าง
เพราะว่า
เราไว้ใจโชคประยูร
ครับ ณ ตอนนี้กับวันนั้นกับตอนนี้ไว้ใจได้หรือยังครับ เต็มที่ทีนี้
ไว้ใจได้ครับ
ครับ ฝากแฟนเพจนิดนึงครับพี่ผมพูด
ถ้าอยากจะมารับชมก็เชิญนะครับ ที่บ้าน
ครับ
คลองพะมออำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมครับ
ฝากเบอร์โทรนิดนึง
ของโชคประยูรครับ
ครับฝากเบอร์โทรนิดนึงครับ
เบอร์โทรของคุณประยูรเลย
ไม่เบอร์โทรของพี่
เบอร์โทรผม 092 518
092 518
2567 ครับ
2567 ต้องติดต่อมาก่อนนะครับ
ครับผม
ถ้าจะมาชมนะครับ
ใช่
หรือว่าติดต่อหาผมโดยตรงนะครับ ก็คือโชคประยูรบ้านไม้เรือนไทยนะครับอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เบอร์โทรก็ 086-465-7080 นะครับ ยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านนะครับ และแล้วหลังนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับของคุณพ่อนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหลังหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
นะครับ แล้วก็เป็นความพึงพอใจนะครับ แล้วก็เป็นความภูมิใจของทีมช่างเราที่ได้รับคำชมจากลูกค้านะครับ ได้รับคำชมด้วยเต็มที่นะครับ
ด้วยใจเลยครับ
ด้วยใจเลย
ด้วยใจด้วยใจด้วยใจครับ
นะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นหน้าน้ำมาม้าหรือว่านายหน้า
มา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  มา
เต็มใจเลยนะ
เต็มใจเต็มใจครับ
ครับเต็มใจ
<laughs> โอเคนะครับ อันนี้ก็คือสัมภาษณ์สดๆนะครับ โดยที่เราไม่ได้เตรียมกันก่อนนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่คิดว่าไว้วางใจโชคประยูรนะครับ อยากจะได้บ้าน อยากจะทำสัญญา ติดต่อมาหาผมก่อนนะครับ ที่เบอร์โทร 086 465 7080 หรืออยากจะมาดูบ้านหลังจริงนะครับ หลังนี้นะครับ ก็อยู่ที่อำเภอบางเลน
ใช่ครับ
นะครับ อยู่อำเภอบางเลนก็ใกล้ๆไซน้อยเหมือนกัน
ใช่สายน้อยครับ
นะครับใกล้ไซน้อยเพราะว่าเที่ยวตลาดไซน้อยอยู่
จากสายน้อยนี่10 กิโลครับ
10 กิโลนะครับ แล้วก็หลังนี้ซึ่งเบ็ดเสร็จนะครับ ลูกค้าบางคนที่รออยู่ว่าอยากจะชมราคานะครับ ผมก็แจ้งราคาเลยนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ก็คือ 1,250,000 บาทนะครับ รวมเบ็ดเสร็จเลยนะครับคุณพ่อเนาะ
ครับ
นะครับ ไม่มีจ่ายเพิ่มใช่ไหมคุณพ่อ
ไม่มีจ่ายเพิ่ม
ตามราคาที่ตกลงกันเลย
ครับครับ
<laughs> นะครับ
ไม่ต้องต่อเขาจะแถมให้ครับ
ไม่ต้องต่อแถมให้มีแถมนี่ไม่อุบอิบให้นะครับ
อ่า อ่า
โอเคนะครับ ก็ถือว่าขอบคุณมากครับคุณพ่อขอบคุณมากเดี๋ยวผมจะพา
ครับสวัสดีครับ
โชค